ขอ กราบคุณของหลวงตา ที่เป็นเนื้อนาบุญ โดยชื่อ ซึ่งคำว่าบุญ หลวงตาเป็นบุญที่ฟ้างฝาง ไร้ขีดจำกัด เพราะหลวงตาบุญชื่นเป็นองค์แทน ไม่ใช่พระธุดงค์ธรรมดา เป็นพระธุดงค์ที่มาจากรูปแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเสด็จออกสมัยก่อนนี้ ยังไม่มีบาตร นะแต่บาตรนี้เป็นบาตรที่พระพุทธเจ้าออกแบบมา4ใบแล้วมารวมเป็น1ใบ เป็นบาตรแห่งศูนยตา หลวงตาบุญซึ่งมีบอใบไม้เป็นดาวจันทร์ มาจาก พ่อกับแม่หรือพระอรหันต์พ่ออรหันต์แม่ สระอุเป็นดาวอาทิตย์ มาจาก แสงสว่างคือพระอาทิตย์เทวาเลขหนึ่ง ซึ่งไปตรงกับรัชกาลที่10ยอหญิงนั้น เป็นดาวแห่งพุทธเป็นดาวแห่งอริยสัจธรรมทั้งสี่ ชื่อว่าบุญเฉยๆข้างหน้าของหลวง พ่อบุญ หรือว่าหลวงตาบุญหรือว่าพระอาจารย์บุญซึ่งเป็นเรื่องสมมุติบัญญัติ ความหมายของบุญนั้นเวลานี้โยมได้ทำการทำลายความตระหนี่เหนียวแน่น และเป็นผู้ให้ปันกับเนื้อนาบุญของโลก หลวงตาบุญใช้อริยสัจธรรมทั้ง4ประการ อาตมาเวลาเดินก็เห็นท่าน เดิน แล้วก็เป็นการเดินที่ มีพลัง นะเวลาอาตมาเดินห่างไปหน่อยเหนื่อย ก็กำหนดเวทนาว่าเป็นสุญญตานะเวทนาที่เกิดเป็นสุญญตา บางทีมันยังไม่เข้ามันก็ต้องเดินใกล้ท่านหน่อยหนึ่ง ก็เป็นบุญฉะนั้นบุญเนี่ยวันนี้โยมพ่อโยมแม่ มาทำกัน แล้วก็เป็นบุญที่ฟ้างฝางเพราะว่ามีคณะสงฆ์ถึง15รูปด้วยกัน เลขหนึ่งก็เป็นดาวพระอาทิตย์เลข5ขันธ์5รวมแล้วก็เป็นดาวพระศุกร์ก็คืออายตนะทั้ง6ของ หลวงปู่บุญหลวงพ่อบุญ นะบุญชื่นเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นวาสนาบารมีของคนไทย เราได้ปฏิปทาธรรมนี่อาตมาก็ทำตามท่านซึ่ง ที่ทำอยู่ยังไม่ เรียบง่ายหรือเบาสบายเหมือนกับที่ท่านเป็นแบบอย่าง ฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ ต้องจำชื่อนี้ไว้บุญขึ้นหน้าเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญที่ปฏิบัติดีแล้วไม่ติดดีไม่อวดดีไม่เอาดีเป็นดีที่ฟรีดอมรู้ซึมและเคลียร์ไร้เป็นดีสุญญตาเป็นดีที่โยมพ่อโยมแม่เอาไปทำได้ เพราะว่าดีนี้ดอเด็กเป็นดาวหนึ่งสระอีเป็นดาวเจ็ดเป็นมรรคแปด คือดีก็คือดีแบบชอบคือเห็นชอบในมรรคมีองค์แปด แล้วก็เห็นชอบแบบสุญญตาคือบาทของพระที่หลวงพ่อบุญกำลังจะฉันท่านฉันแบบสุญญตาผสมแล้วก็พอดีไม่เหลือ อันนี้เขาเรียกว่าฉันอย่าง บำรุงร่างกายให้เป็นไปได้ และจีวรที่ท่านห่ม นะตอนนี้ท่านปะอยู่ข้างหลังมีสี่เหลี่ยม เป็นนา เอานาให้ชัดเพราะว่าจีวรคือเครื่องแบบของอริยสัจสี่ นะต้องรู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธและก็รู้มรรคแล้วก็ต้องมีผล ฉะนั้น จีวร ที่ห่ม ไม่ใช่ห่มแล้วเป็นพระ พระแปลว่าผู้รู้อันประเสริฐ รู้แล้วใช้ตัวรู้ให้เป็นอุปโลกและตัดสรู้แทน เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยตัดมันเลยตัวรู้ตัวเห็นเสร็จแล้วก็จะใช้เป็นอุปโลกมาเป็นเมตตาอันหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นอาตมาที่พูดเนี่ย เพราะว่าเวลายังเช้านิดหนึ่งเพื่อให้เกิดคุณประโยชน์กับโยมพ่อโยมแม่ที่ได้บุญแท้ๆเป็นเนื้อนาบุญของโลกจริงๆเป็นยุคที่พระพุทธเจ้าออกบวชนะหลวงพ่อบุญหลวงตาบุญอาจารย์บุญเนี่ย เป็นปฏิปทาที่เหนือพระธุดงค์ เหนือตอนที่ว่าไม่ใช้กฎ นะแล้วก็ ไม่ใช้ที่นอนนะ เสื่อก็ไม่เอาเอาพลาสติกนี่ก็อาตมาก็ต้องเรียนแบบเพราะว่าเป็นแบบที่ทำให้อาตมาซึ้งใจในการบวช บวชเนี่ยแปลว่าเว้น จากเรื่องของความต่ำ ที่ทำให้เราต่ำคือตัวกามตัณหาธุดงค์เนี่ยมันยากมาก เพราะว่าโดนเขียนให้ตัวเองไปมีเรือนมีโบสถ์มีกุฏิมีศาลามีเครื่องภาระที่จะไม่สามารถเห็นภายในได้เลย เพราะว่าขันธ์ห้าก็ยังไม่สามารถเห็นว่าเป็น สิ่งที่ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เป็นสื่อกระแสที่ยิ่งใหญ่เพราะมันออกไปอยู่ตลอดเวลาก็มีบุคคลที่ไลฟ์แต่ว่าคนที่มาไลฟ์สดทั้งหมดไม่ได้ไลฟ์เอาผลประโยชน์ ทางทีวีทุกช่องสื่อเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าเขามี ลัทธิต่างประเทศมาคอยเทคโอเวอร์ โยมจะสังเกตไม่ว่าพระองค์ไหนนะก็พยายามยุกันตะแคงยุไปยุมาก็ทำลายพระเขามีนโยบายคือสวัสดิการดี สัมพันธ์ไมตรี นารีพิฆาตวินาศกรรม ปัจจุบันนี้เขาจะฆ่าทุกรูปแบบ เอาสื่อมาใช้เพื่อหลอกล่อให้ประชาชนศรัทธาแล้วก็ทำลาย เดี๋ยวนี้เขาโอนกันหมดอ่ะเขาไม่ได้มาให้กับมือโอนซื้อขายกันเพื่อจะได้ดูว่าจะแต่งจะเติมกันยังไง แต่อาตมาเชื่อใจอย่างยิ่ง เพราะว่าโยมพ่อโยมแม่ที่มากำลังได้รับคำสอนที่ไม่ผลักไม่ต้านไม่ขึ้นไม่ลง เป็นแบบไม่เป็นได้แบบไม่ได้ เอาแบบไม่เอา มีแบบไม่มี และ ถึงแบบไม่ถึง แม้แต่อดีตอนาคตปัจจุบันโยมยังชนะทั้งขันธ์ห้า เพราะเรามีบุญที่หลวงพ่อบุญนั้นเป็นผู้ให้ การถวายทานเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าทำเป็นเราถวายไปถึงพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พอบุญเราแค่กล่าวว่าข้าพเจ้าขอ ถวายเป็นมหาสังฆทานกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์อาตมาภาพ พระธรรมาจาริกาธาตุสี่พุทธคุตลาภา ขอเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ของโยมพ่อโยมแม่ที่มาวันนี้ อาหารทั้งหมดที่โยมพ่อโยมแม่มาถวาย ขอถวายเป็นมหาสังฆทานกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านหลวงพ่อบุญและคณะสงฆ์15 รูป ให้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรับทราบรับรู้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ มหาโพธิสัตว์พระวายโยธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุปฐวีธาตุที่ท่านเอามาเป็นกสิณเอามาเป็นอนุสติ10เป็นอาจารย์ของ พระภิกษุสงฆ์และแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัท การที่จะเดินธุดงค์ต่อเนี่ยก็เป็นการสอนพระ แต่อาตมาเห็นแล้วเป็นหนี้บุญคุณของโยมพ่อโยมแม่ เห็นแทนหลวงพ่อบุญ ก็อยากจะเอาบุญที่โยมพ่อโยมแม่มาให้ ด้วยความรู้ที่อาตมาบวชมา50 ปี วันนี้เป็นวัน ที่2แล้วที่อาตมาครบ70 ปี ก็คือมีพลังแห่งความแก่ และความเจ็บความตายกำลังใกล้เข้ามาสู่อาตมาอาจารย์ใหญ่คือความตายกำลังใกล้อาตมามากแล้วความตายเนี่ยเรากลัวกันแต่พระพุทธเจ้าท่านทุกๆพระองค์บอกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของท่าน เวลาท่านถามพระอานนท์อานนท์วันนี้นึกถึงความตายวันละกี่ครั้งอานนท์บอกว่า หลายแสนครั้ง อานนท์เธอยังประมาทอยู่นะ เราตถาคตเนี่ยตรัสรู้แล้ว ห่างไกลจากกิเลสแล้ว มีกรุณาเมตตาอันไม่มีประมาณแล้ว แต่ยังต้องนึกถึงความตาย อยู่ตลอดทุกลมหายใจเข้าออก เพราะความตายเนี่ยมันจะเตือนเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ประมาทในการเกื้อกูลคนสงเคราะห์คน ให้คนให้รู้ตามเห็นตามห่างไกลจากกิเลส หลวงตาบุญท่านต้องการอย่างนั้น เพราะว่าท่านเป็นแบบอย่างตั้งแต่พระพุทธเจ้าออกจาก เป็นพระราชาออกจากเมือง ท่านก็ไม่มีบาตร ท่านก็ไม่มีอะไร มีแต่ผ้า ผ้าท่านก็เก็บมานู่นนี่นั่น เป็นผ้าที่เขาให้มา ฉะนั้น รูปแบบของหลวงตาบุญจึงไม่ใช่พระธุดงค์ธรรมดา เป็นแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่โยมเป็นญาติ นะโยมเป็นลูกศิษย์ โยมจะต้องภูมิใจ ว่าเราได้พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกปฏิบัติตรง ปฏิบัติแล้วสามารถมีปัญญาคุณเป็นเครื่องดับทุกข์ได้ รู้ได้เห็นได้ ห่างไกลจากกิเลสเหมือนพระพุทธเจ้า และโยมพ่อโยมแม่จำเอาไปใช้ ก็จะห่างไกล ตัดตัวรู้ตัวเห็นเอามาเป็นแก้วสารพัดนึก อุปโลกแต่เรื่องกุศลความดี ที่พ่อแม่ให้โยมมาเนี่ย 6 ธาตุคือธาตุลม พระพุทธเจ้าเอาไปเป็นอานาปานสติ ธาตุไฟ พระพุทธเจ้าเอาไปเป็นกสิณ ธาตุ น้ำ พระพุทธเจ้าเอาไปเป็นกสิณ ธาตุดิน พระพุทธเจ้าเอาไปให้อุปัชฌาย์ ให้พระได้บวชทุกวันนี้เกศาผมโลมาขนนักขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง อันนั้นคือเป็นกรรมฐานอยู่ในอนุสติ10 และที่สำคัญโยมพ่อโยมแม่นะ อากาศธาตุคือช่องว่าง นะเป็นนิพพานคุณที่เจดีย์ชอบสร้างแล้วแล่แหลมยอดเข้าชี้เข้าไปบนฟ้าโยมนะแม้แต่เสียงของพระพุทธเจ้ามีสัตว์อยู่2ชนิดคือพญานาคที่แผ่พังพานตอนที่พุทธเจ้า7 วันโยม ฝนตกนาคราชไปคุมผล พญาหอยขมนะโยม